สวัสดีค่ะนักเรียน อัสสลามุอะลัยกุมนะคะ ครูก็มาเจอกับนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณครูโนริซัมเจ๊ปอนะคะ ซึ่งสอนวิทยาศาสตร์ชั้นป .4 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ มาเป็นยังไงก็มาดูกันนะคะ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์คืออะไร ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์คือ วิธีการและขั้นตอนที่ใช้ในการค้นคว้าหาความรู้ และแก้ไขปัญหาทางวิทยาศาสตร์ แบ่งออกเป็น 3 ประเภท ดังนี้นะคะ 1. ก็คือกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ 2. ก็คือทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ 3 ก็คือจิตวิทยาศาสตร์ค่ะ ค่ะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ นักเรียนก็จะมีอยู่ 5 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ทีนี้เรามาดูทั้ง 5 ขั้นตอนว่ามีอะไรบ้างนะคะ 1 ก็คือการระบุปัญหานะคะนักเรียน 2 ก็คือการตั้งสมมุติฐานนะคะ 3 ก็คือการรวบรวมข้อมูล 4 ก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลนั่นเองนะคะ แล้วก็ 5 สุดท้ายนะคะก็คือการสรุปผลนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลใน 5 ขั้นตอนนี้ก็คือจะเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ
กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คือวิธีการและขั้นตอนที่ใช้ดำเนินการค้นคว้าหาความรู้ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์มี 5 ขั้นตอน กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ถือเป็นหัวใจหลักของการค้นคว้า เรามาดูรายละเอียดของแต่ละขั้นตอนกันนะคะ ขั้นที่ 1 การกำหนดปัญหา เป็นการกำหนดปัญหาที่ได้จากการสังเกต หรือข้อสงสัยในปรากฏการณ์ต่างๆที่พบเห็น ดังนั้นนักเรียนจึงต้องหมั่นฝึกการสังเกต สิ่งที่สังเกตนั้นได้แก่ เป็นอะไร เกิดขึ้นเมื่อไหร่ เกิดขึ้นที่ไหน เกิดขึ้นได้อย่างไร ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ขั้นที่ 2 การตั้งสมมุติฐาน เป็นการกำหนดตัวแปร การคาดคะเนคำตอบของปัญหาอย่างมีเหตุผล โดยอาศัยข้อมูลจากการสังเกต และเอกสารที่เกี่ยวข้องอื่นๆ สมมุติฐานที่ดีควรมีลักษณะเข้าใจง่าย แนะลู่ทางที่จะตรวจสอบได้ อยู่ในขอบเขตข้อเท็จจริง และตรวจสอบได้ด้วยการทดลอง ขั้นที่ 3 การทดลองและรวบรวมข้อมูล เป็นการทดลองหรือการออกแบบการทดลอง เพื่อหาความจริงให้สอดคล้องกับสมมติฐานที่ตั้งไว้ และรวบรวมข้อมูลจากการทดลองอย่างเป็นระบบ ขั้นตอนนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการตรวจสอบสมมติฐาน โดยวิธีการตรวจสอบนั้นมี 2 วิธีหลักๆ คือการสังเกตและรวบรวมข้อเท็จจริง และอีกวิธีการคือการทดลอง ซึ่งวิธีการนี้นิยมใช้มากที่สุด กระบวนการทดลองนั้น ผู้ทดลองจะต้องควบคุมปัจจัยที่มีผลต่อการทดลอง หรือที่เรียกว่าตัวแปร คือสิ่งที่มีอิทธิพลต่อการทดลอง ซึ่งควรจะมีตัวแปรน้อยที่สุด ตัวแปรแบ่งออกเป็น 3 ชนิด คือ ตัวแปรต้น ตัวแปรตาม และตัวแปรควบคุม ตัวแปรต้นหรือตัวแปรอิสระ คือตัวแปรที่ต้องศึกษาทำการตรวจสอบดูผลของมัน ซึ่งเป็นตัวแปรที่เรากำหนดขึ้นมา เป็นตัวแปรที่ไม่อยู่ในความควบคุมของตัวแปรใดๆ 2. ตัวแปรตาม คือตัวแปรที่ไม่มีความเป็นอิสระในตัวของมัน เปลี่ยนแปลงไปตามตัวแปรต้น เพราะเป็นผลของตัวแปรต้นนั่นเอง 3. ตัวแปรควบคุม คือสิ่งอื่นๆนอกเหนือจากตัวแปรต้น ที่ทำให้ผลการทดลองคลาดเคลื่อน เราจึงต้องทำการควบคุมตลอดการทดลอง ขั้นที่ 4 การวิเคราะห์ข้อมูล เป็นการนำข้อมูลที่รวบรวมได้จากการทดลอง มาทำการวิเคราะห์หาความสัมพันธ์ของข้อเท็จจริงต่างๆ ขั้นที่ 5 การสรุปผล เป็นการสรุปผลการทดลอง โดยอาศัยข้อมูลและการวิเคราะห์ข้อมูล จากขั้นตอนการวิเคราะห์ข้อมูลข้างต้น
เป็นไงบ้างคะ นักเรียนดูคลิปทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์แล้วนะคะ ก็พอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ 2 ก็คือทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์คืออะไร ก็คือความสามารถและความชำนาญในการค้นหาคำตอบและแก้ปัญหาต่างๆได้อย่างถูกต้องเหมาะสมนะคะ ซึ่งทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ เพราะช่วยให้เราเนี่ยหาความรู้ได้อย่างเป็นระเบียบและมีความถูกต้องนะคะ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ แบ่งออกเป็น 2 ขั้นนะคะ มี 14 ทักษะด้วยกันนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ มันจะมีขั้นพื้นฐานมี 8 ทักษะนะคะ ครูจะไล่ไปทีละข้อนะคะ โดยดูข้อที่ 1 นะคะ ทักษะการสังเกตนะคะ ข้อที่ 2 ก็คือทักษะการจำแนกประเภทนะคะ นักเรียนดูไปเรื่อยๆนะคะ ข้อที่ 3 ก็คือทักษะการวัด ข้อที่ 4 ก็คือทักษะการใช้จำนวน ข้อที่ 5 ก็คือทักษะการลงความเห็นจากข้อมูลนะคะนักเรียน แล้วก็ข้อที่ 6 ก็คือทักษะการจัดทำและสื่อความหมายข้อมูล ข้อที่ 7 นะคะ ทักษะการหาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลานะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือทักษะการพยากรณ์นะคะ ซึ่งจะเป็นขั้นพื้นฐานนะคะ ทีนี้เรามาดูขั้นสูงหรือขั้นผสมมี 6 ทักษะนะคะนักเรียน ข้อที่ 1 นะคะ ก็คือทักษะการตั้งสมมุติฐานนะคะ แล้วก็ 2 ก็คือทักษะการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการนะคะ 3 ก็คือทักษะการกำหนดและควบคุมตัวแปรนะคะ 4 ก็คือทักษะการทดลอง 5 ก็คือทักษะการตีความหมายและลงข้อสรุปนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะของทักษะขั้นสูงก็คือทักษะการเสริมแบบจำลองนะคะ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ข้อที่ 3 นะคะ ก็คือจิตวิทยาศาสตร์ จิตวิทยาศาสตร์คืออะไรนักเรียนมาดูกันนะคะ จิตวิทยาศาสตร์ก็คือลักษณะหรือพฤติกรรมของแต่ละบุคคลนะคะ ที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์ ที่ใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ในการศึกษาเรื่องต่างๆทางวิทยาศาสตร์นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าจิตวิทยาศาสตร์คืออะไรนะคะ จิตวิทยาศาสตร์คือความสนใจใฝ่รู้นะคะ เราก็จะมาดูว่าความสนใจใฝ่รู้เนี่ยคืออะไรกันนะคะ ความสนใจใฝ่รู้ก็คือความอยากรู้อยากเห็นนะคะ ชอบตั้งคำถามนะคะ หาคำตอบจากการสังเกต สำรวจ ทดลอง พร้อมเสาะแสวงหาความรู้ในสถานการณ์ใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ คนไหนเป็นแบบไหน นักเรียนก็คิดเองนะคะว่าถ้าสมมติว่าเราเนี่ย มีความอยากรู้อยากเห็นเนี่ยพอจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ได้บ้างหรือเปล่านะคะ ทีนี้มาดูความมีเหตุผลนะคะ ความมีเหตุผลเนี่ยคืออะไร ก็คือค้นหาสาเหตุของปัญหาก่อนนะคะ หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและหาความสัมพันธ์ของผลที่เกิดขึ้น สนใจปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์ และพยายามค้นหาคำตอบว่าปรากฏการณ์นั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร และทำไมจึงเกิดขึ้น อย่างเช่นครูจะยกตัวอย่างว่าเหมือนรุ้งอย่างเงี้ย รุ้งเกิดขึ้นได้อย่างไร มีใครสนใจบ้างคะเกี่ยวกับรุ้งเนี่ย ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับรุ้งแสดงว่านักเรียนก็จะเป็นนักวิทยาศาสตร์ในอนาคตได้นะคะ ทีนี้มาดูความซื่อสัตย์นะคะ ความซื่อสัตย์สังเกต บันทึกผลต่างๆอย่างตรงไปตรงมา มั่นคงและหนักแน่นต่อผลการพิสูจน์ที่เป็นข้อมูลเชิงประจักษ์ เช่น ทดลอง สืบค้นข้อมูลนะคะ อย่างเรา สมมุติว่าเราเนี่ยได้ ข้อพิสูจน์แล้วเราก็ต้องมาบันทึกผลต่างๆนะคะให้มันชัดเจนนะคะคือมันก็จะอยู่ในจิตวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับความซื่อสัตย์นะคะ จิตวิทยาศาสตร์ข้อที่4นะคะก็คือความมุ่งมั่นเพียรพยายามนะคะทีนี้เรามาดูว่าความมุ่งมั่นเพียรพยายามเนี่ยเป็นยังไงนะคะความมุ่งมั่นเพียรพยายามก็คือตั้งใจพยายามทำกิจกรรมการทดลองการสืบค้นให้สำเร็จโดยไม่ท้อถอยแม้บางครั้งผลการทดลองอาจล้มเหลวหรือมีอุปสรรคนะคะนักเรียนก็จำไว้เลยนะคะว่าความมุ่งมั่นเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของการเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดีได้นะคะ เราจะต้องมุ่งมั่นเราจะต้องเพียรพยายามนะคะถึงจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดีในอนาคตได้นะคะ ทีนี้มาดูข้อที่5นะคะความละเอียดรอบคอบ ความละเอียดรอบคอบเป็นยังไง เราก็จะต้องคิดไตร่ตรองการทำกิจกรรมตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ อย่างรอบคอบและไม่ยอมรับข้อเท็จจริงใดๆที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะหรือกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ทีนี้นักเรียนเข้าใจไหมคะว่าความละเอียดรอบคอบเป็นยังไงเนี่ย ครูก็จะอธิบายว่าการที่เราจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ได้หรือว่าเราจะทำงานวิทยาศาสตร์ได้เราก็ต้องคิดไตร่ตรองนะคะให้รอบคอบซะก่อนถ้าสมมุติว่ามันเป็นข้อ ที่มันไม่ใช่ความจริงเนี่ยมันเป็นข้อเท็จจริงใดๆที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ย เราก็จะเอามาเป็น คำตอบไม่ได้นะคะ นั่นคือเกี่ยวกับความละเอียดรอบคอบนะคะ ค่ะจิตวิทยาศาสตร์ข้อที่6นะคะก็คือการร่วมแสดงความคิดเห็นและยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะ ข้อนี้ก็ถือว่าสำคัญนะคะนักเรียนเราจะอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ยเราก็ต้อง แสดงฟังความคิดเห็นของคนอื่นก่อนนะคะไม่ใช่ว่าสักแต่จะฟังความคิดเห็นของเรานะคะเราก็ต้องฟังความคิดเห็นของเพื่อนด้วยนะคะ การร่วมแสดงความคิดเห็นและยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นเนี่ยก็ต้องแสดงความคิดเห็นต่างๆตามสถานการณ์ต่างๆรวมถึงรับฟังรับรู้ความคิดเห็นใหม่ๆของเพื่อนๆอยู่เสมอนะคะอันนี้ครูก็ถือว่าสำคัญเหมือนกันนะคะ ส่วนข้อสุดท้ายข้อที่7นะคะการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างสร้างสรรค์อันนี้นักเรียนก็ต้องฝึกด้วยนะคะว่าเราจะอยู่ในสังคมเนี่ยเราก็ต้องทำงานกับผู้อื่นได้นะคะ เรียนรู้การทำงานในกลุ่มย่อยกลุ่มใหญ่แบ่งงานแบ่งหน้าที่ในการทำกิจกรรมตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ได้อย่างสมเหตุสมผลตรงตามความแตกต่างระหว่างบุคคลนะคะซึ่งนักเรียนก็ต้องยอมรับนะคะว่าผู้อื่นเขาก็มีความคิดเป็นของตัวเองนะคะเราก็มีความคิดเห็นเป็นของตัวเองทีนี้เราจะทำยังไงให้มันจูนกันหรือว่า มีความคิดเห็นตรงกันได้เราก็ต้องมาพูดคุยก่อนนะคะซึ่งมันก็เป็นกระบวนการทักษะทางวิทยาศาสตร์นะคะ ค่ะเมื่อนักเรียนดูคลิปเสร็จแล้วนะคะนักเรียนก็มาทำใบงานวิทยาศาสตร์นะคะซึ่งในใบงานเนี่ยครูจะให้3ข้อด้วยกันนะคะ3ข้อนี้ให้นักเรียนเนี่ยนำโจทย์ไปคัดลงในสมุดนะคะแล้วก็ตอบ ให้เรียบร้อยนะคะส่งครูนะคะให้นักเรียนไปทำในสมุดวิทยาศาสตร์นะคะ ทั้ง3ข้อนะคะแล้วก็ ส่งมาในไลน์ของ ชั้นนะคะ เป็นไงบ้างคะคลิปของคุณครูที่สอนนะคะก็หวังว่านักเรียนคงจะได้ความรู้บ้างนะคะเกี่ยวกับทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ นักเรียนก็อย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยนะคะแล้วก็ทำใบงานส่งคุณครูด้วยนะคะ หวังว่านักเรียนจะทำใบงานครบทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ก็อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ ไปแล้วนะคะ